นี่ค่ะ อันนี้เนื้อปลากรายนะคะ ที่เราไปหาได้วันก่อน เราไปหามาแล้ว อันนี้ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็มีเครื่องปรุง ขั้นแรกนะคะ เราจะเอานี้ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะขยำพริกแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากันนะคะ นี่ใส่ไปเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อยนะคะ นี่ใส่แค่นี้พอ แล้วก็ขยำให้เข้ากัน นี่ค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ พริกแกงกับเนื้อปลาเข้ากันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ถั่วลงไป จะค่อยๆโรยลงไป ใส่ใบมะกรูดโรยลงไปค่ะ ความหอมก็จะได้จากใบมะกรูดนี่แหละค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ